ห้า เหตุผลที่ผู้ใหญ่และผู้สูงวัยควรกินโปรพลัส หลายๆ คนคงรู้ดีว่าการกินเวย์โปรตีนนั้นดีกับผู้ที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อ แต่รู้หรือไม่ว่างานวิจัยพบว่าเวย์โปรตีนนั้นยังเหมาะสำหรับผู้ใหญ่และผู้สูงอายุอีกด้วย และนี่คือ ห้า เหตุผลที่ผู้ใหญ่และผู้สูงวัยควรกินโปรพลัส หนึ่ง โปรพลัส เวย์โปรตีนไอโซเลต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่อยง่ายท้องไม่อืด เมื่ออายุมากขึ้น การย่อยอาหารจะไม่เหมือนเดิม ทำให้ท้องอืดได้ง่าย ส่งผลให้หลายคนลดการกินเนื้อสัตว์ หรือโปรตีนลง ซึ่งอาจส่งผลให้ร่างกายได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ โปรพลัส เมื่อโดนกรดในกระเพาะอาหาร จะไม่จับตัวเป็นก้อน แต่จะยังเป็นของเหลว ย่อยง่าย ลดอาการท้องอืด นอกจากนี้ งานวิจัยยังพบว่าร่างกายสามารถดูดซึมและนำเวย์โปรตีนไปใช้ได้มากกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าโปรตีนทั่วไป ผู้สูงอายุมักกินโปรตีนไม่เยอะอยู่แล้ว จึงควรกินโปรตีนชนิดที่ร่างกายนำไปใช้ได้ดี เพราะหากกินน้อยและยังกินโปรตีนที่นำไปใช้ได้น้อย อาจทำให้ได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ สอง โปรพลัส เวย์โปรตีนไอโซเลต ช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้ใหญ่และผู้สูงวัย เพราะการเดินเหินทุกอย่างจะทำได้ดีนั้น กล้ามเนื้อต้องแข็งแรงด้วย โปรพลัส มีกรดอะมิโนที่จำเป็นครบทั้ง เก้า ชนิด และยังได้รับการยอมรับจากนักโภชนาการว่ามีกรดอะมิโนชนิด Branched Chain Amino Acid เช่น กรดอะมิโนลิวซีน ที่ใช้สร้างกล้ามเนื้อได้สูงกว่าโปรตีนที่มาจากแหล่งอื่น สาม โปรพลัส เวย์โปรตีนไอโซเลต ช่วยต้านอนุมูลอิสระ เวย์โปรตีน เป็นแหล่งของกรดอะมิโนที่ช่วยสร้างกลูตาไทโอน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ ที่ร่างกายใช้กำจัดสารพิษอนุมูลอิสระในร่างกาย สี่ โปรพลัส เวย์โปรตีนไอโซเลต ช่วยคุมน้ำตาลในเลือด มีผลงานวิจัยพบว่าในผู้ป่วยเบาหวานการกินโปรตีนจะช่วยกระตุ้นการหลั่งอินซูลินได้ จึงช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ห้า โปรพลัส เวย์โปรตีนไอโซเลต เป็นโปรตีนคุณภาพสูง ให้กรดอะมิโนจำเป็นครบ เก้า ชนิด สำคัญกับระบบการย่อย ระบบฮอร์โมน ระบบภูมิคุ้มกัน เม็ดเลือด ผิว เล็บ ผม คอลลาเจน โปรตีน เมื่อถูกย่อยแล้วจะกลายเป็นกรดอะมิโน ซึ่งเจ้ากรดอะมิโนนี้ไม่ใช่แค่เอาไปสร้างกล้ามเนื้อเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย สร้างเม็ดเลือดขาว ฮอร์โมน น้ำย่อย ดังนั้นเราจึงควรกินโปรตีนให้เพียงพอ ไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อ แต่เพื่อระบบต่างๆในร่างกาย จะได้มีสุขภาพที่ดีอีกด้วย สนใจเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ